โอ้รถการ์ดมาแล้วผม
งามบ่
มีมีมีโทรศัพท์อะไรมาขายบ้างเนี่ย
นี่ไล่
นะดูหน่อยดูหน่อย มี iPhone สิบเจ็ดไหม
นี่
เอามาดูหน่อยมาดูหน่อย
มาดู
ได้การ์ดปะ เท่าไหร่ iPhone สิบเจ็ดเนี่ย
เค็ดปัน
เจ็ดพัน
เดี๋ยวนี้เก็
สดบ่สดบ่เจ็ดพันเนี่ยผ่อน
ผ่อน
สดเท่าไหร่สด
หกพันสาม
หกพันสาม โอ้นี่บอก iPhone สิบเจ็ด
งามบ่
งามงาม
โอ้สวยสวย
สวยสวย
งามปี
กี่งวดเนี่ยกี่งวดเนี่ย
ผ่อนสิบเดือน
ผ่อนสิบเดือน
เดี๋ยวนะ
เดือนเจ็ดร้อย
เดือนละเจ็ดร้อย โอ้ได้การ มีสองสีบ่
สองสี่
iPhone สิบเจ็ดครับผม
หมูนี่มีสอง
โอ้มีทุกอย่างครับผมลำโพงก็มีครับ นี่อะไรนี่ของแถมบ่นี่
เคส
เคสเคสของแถมบ่ นี่อะไรนี่โอ้ลำโพงอีก โอ้ได้การได้การ โอ้หูฟังก็มีครับผม อืม